โอ้ลูกพี่ สุดยอดเลยครับนี่ อืม โอ้ทุเรียนแต่ปีนี้เขาก็ได้กินแล้วลูกพี่เอ้ย อื้อหือ แซ่บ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  อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
ที่เคารพรักสุภูสุขคนนะครับทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกพี่น้องโอ้ปอกกระเบาบทคนไกลบ้านสวีเดนนี่เลยเนาะพี่น้องครับผม มาทุเรียนพี่น้องเอ้ยมาพาลูกชายไปซื้อทุเรียนมาแม่มันพาไปซื้อซื้ออยู่ในลูกนี่
ซื้ออยู่ร้านป้าหน่อยครับ
โอ้ ไปไปไปพาเด้อไปเป็นคนแก่พ่อเป็นคนผ่านะ
ครับ
โอ้
โอ้มือเบาอุบลเป็นตาเลือดสาดแท้
หมอยมืออาชีพด้วยนี่ พี่น้องเอ้ย โอ้จะเป็นตัวหน่วยใหญ่แต่เนาะนี่ ลูกเท่าไหร่นี่ไฟ
หืม
ลูกเท่าไหร่นี่
หกร้อยกว่า
โอ้เป็นจะแสบแต่ว่า หมอนทองหรือหมอนเงินนี่ไฟ
ไปดูไม่เป็น
ฮะ
ดูไม่เป็น
เอาเสร็จแล้วไฟมาแกะลูกดูมือเพชรขาดกระจกแกะเอาทำไง โอ้โหเดี๋ยวนะ
อือหือ
เอาจานมาให้ลูกสิ
ใจเย็น
เก่งมากเลยอะ
ทำนี่ลูกเออใจเย็นลูกเออค่อยๆใจเย็นนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อจะจับอันนี้มันถุงมือมันจะเปื้อน
เอาจานมาสิล่ะเดี๋ยวเอาจาน ให้พ่อเป็นคนจะให้พ่อเป็นคนจับใส่จาน
นี่ครับ
เออนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวพ่อจับให้เนาะไฟเป็นคนแงะเนาะเดี๋ยวพ่อจับ นี่เดี๋ยวใจเย็นครับลูกเออโอ้ไฟทุเรียน
อืมเก่งมากเลย
ป๊าดคุณอ่ะ พี่จะแสบบ่ไฟ หอมไหมลูก
กินโชว์สิไฟอ่ะ
ไปกินโชว์สิถอดถอดถุงมือออกถอดถุงมือออกกินโชว์
อืมกินโชว์เลยครับ
โอ้โหแล้วทำไง
อืม
น้าไฟหันหน้ามาหาลุงวัด โอ้สุดยอด
อร่อยมากๆเลยครับ
ป๊าด
อืม
โอ้ทุเรียนใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่
มักทั้งไงทั้งน้องด้วยทุเรียน
มาแข่งนะมาแข่งน้องไป
เมืองนอกก็ได้กินทุเรียนได้พี่น้องเอ้ย
ไอ้ก็มักแข่งก็มัก
เพิ่งที่ละ ป๊าดเอาเลยลูก
อืมแสดงว่าอร่อย
สุดยอดเลยใช่ไหมลูก
อืม นี่อร่อยจริงของจริงเนาะ
เอาอยู่ก็ได้นะไฟ โอ้กำลังเงินพอดี มันบอกแข็งผลพอดีพอดีเนาะ อ้าวไฟจะไฟแก่อีกนะเดี๋ยวพ่อจะเอานี่ก่อน
อืม
จุดเดี๋ยวสอนแกะเลยพี่น้องเอ้ย
มือมือมือแกะ
โอ้ โอ้มืออาชีพตัวนี้แต่ก่อนขายทุเรียนเลยลูก
นี่
เออแต่ก่อนเคยขายทุเรียนอยู่เมืองไทยเหรอ
คนขายทุเรียนเก่าใช่ไหมครับเนี่ย
ป๊าดทุเรียนลูกมี่
ไหนๆลองลองสาธิต
เฮ้ทุเรียนลูกมี่ รู้จักบักมี่ไหม
สาธิตใหม่ดิ
บักมี่คืออะไรรู้ไหม อ่าใจเย็นนะลูกค่อยๆแกะอ้าว
นี่ดูตัวนี่ตัวอย่างนี่โห
โอ้โห ป๊าด สุดยอดเลย
เห็นไหม
เอากินโชว์อีกหน่อยสิเอา
อืมคุณโชว์
นิดนึง
แล้วค่อยกินทีหลัง
อีกลูกหนึ่ง
ค่อยกินทีหลังเลยโอเค
แกะทีเดียวขี้เกียจแกะถอดถุงมือ
โอ้ไฟที่เสียนเลย
แน่นอนจริง
สีทุเรียนอีก
ดูครับดูครับนี่นี่
อ๋อโอ้โห
โอ้โหเก่งมากเลยครับ
อ๋อเบิ่งพี่น้อง
อืม
ทุเรียนน้ำหอมพี่น้องเลย
เก่งมากเลยครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด อยู่เมืองนอกก็ได้กินทุเรียนมาที มันมีอยู่ในไฟน่ะเพราะว่า
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรออันนี้ผมมีเนาะ
แต่ได้เยอะอยู่นะ
เออ
ได้เยอะอยู่นะลูกหนึ่งได้
เอาถอดถุงมือสิลูกถอดถุงมือกินโชว์ดิถอดถุงมือกินโชว์
ได้หลายนี่อยู่นะ
เออ
ต้องเอาถุงมือไปล้าง
นี่โอ้พี่น้องมึงจะละ
ต้องเอาไปซัก
อืม
โอ้พี่น้องทุเรียน
อืม ไปโทษด้วยไอ้เอาถุงขอถุงมือ
หอมหอมพี่น้องเลยพี่น้อง
ถือว่าได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่ ได้หลายอันนี้
ส่งมาแต่เมืองไทยอยู่ด้วยนี่นะผมส่งเนาะอยู่นี่ผมมีขายแล้วนี่อยู่นี่
ครับ นี่ครับ
นี่พี่น้อง เอาไฟ กินโชว์พ่อแม่พี่น้องดิเอาไฟเลือกเอา
โชว์สักลูก
เอาโหเอากินได้ลูกอะไรตัวนี้เออ
โอ้โห อืม อร่อยแน่นอนอร่อยแน่นอนเลย
ไป โอ๊ะ
ครับผม
อร่อยหมดแล้วเนี่ย
ไปใส่ ดู
เออนั่นแหละชอบเอากินเลยลูก นี่แหละพี่น้องเอ้ยทุเรียนกันเลยป๊อดไฟมากเลยเนาะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ป๊อดไฟหันหน้าไปนู่นเห็นไหมโอ้
อืม อร่อยมากเลยเห็นไหม
สุดยอดเลยเนาะลูกเนาะ อร่อยไหมครับสุดยอดไหมครับ
ยกนิ้ว
อร่อยมากเลย
อร่อยมากๆเลยใช่ไหมครับบอกท่านผู้ชมหน่อยเป็นไง
บอกเลย
รสชาติเป็นไงลูก
รสชาติบอกเลยครับ
เหมือนบักมี่ไหม
นี่คืออะไร
ขนุนไง
ก็มันไม่รู้
ไม่รู้เหรอ รู้แต่ทุเรียนเหรอ บักมี่ไฟก็ไม่รู้เหรอ อ๋อ ป๊อดกินจะเสียบทำไมโอ้สุดยอดเลย
โอ้แน่นอนจริงๆเนาะ
ของแท้เลย
แน่นอนจริง
โอ้โห เอาบอกท่านผู้ชมสิ
ๆหนู
เออ
ลงไป
เออนั่นแหละเออนั่นแหละดูดนิ้วดิ แซ่บๆดูดไปเลยเรากินนี่เราล้างมือสะอาดแล้ว
เออ
เออนั่นแหละกินให้มันเป็นแต่แซ่บจะนัวโอ้สุดยอดเลยป๊าดป๊าดป๊าดของแท้
เออ ดีด้วย
โอ้โหเอาอีกไหม
ไปไป
อ่า
อร่อยมากๆเลยครับ
โอเค อ่าขอบคุณครับอ้าวขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อครับผม
โอ้ขอบคุณท่านผู้ชมก่อนสิ
ขอบคุณท่านผู้ชมก่อนไฟทำไง
คน คนกัน
สวัสดีครับ
ขอบคุณขอบคุณครับผมอ้าวเพียง
อืม
ขอบคุณครับ
กด subscribe กดไลค์กดแชร์กับเป็นกำลังใจกับบ่าวบุญเป็นที่
อืม
ยกไปให้พี่แฟรงค์ชิมด้วย
เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมจะได้ก็
อืม
ฝากพี่น้องติดตามไปด้วยครับผมครับขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขหลายๆนะครับพบแต่ความสุขครับผมสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำร่ำรวยๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่ง นำเด้อครับพี่น้อง